นี่เฮือนพ่ออุ้ยผายครับ ในชุมชนผ้าขาวป้านครับ เวียงเก่าเจียงแสน บรรยากาศของชุมชนนี้ม่วนขนาดเลยครับ เฮือนหลังนี้ก็เป๋นเฮือนหลังนึ่งตี้เก่าแก่ครับ ครับผม เฮือนนี้ดีนะครับ มีก๋านดูแลผักไม้ครับ อันนี้แม่หมอนครับ สวัสดีแม่หมอนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ในเฮือนนี่ก็งามขนาดเลยนะครับ โอ้ ผ่อเนี่ย ผ่อเนี่ย งามแต๊ งามแต๊ เรียบร้อย โอ้ เรียบร้อยขนาด
พอเพดานบ่าเก่าเนาะ ไม้ขึ้นเพดานกำลังงาม
ใจ้ครับ โอ้ เถิงครับ โอ้ เรียบร้อยขนาดเลยครับ ดูครับ นะครับ เป๋นก๋านดูแลบ้านของคนเวียงเก่า <laughs> ครับ มุมนี้ม่วนครับ มุมของกองวัดผ้าขาวป้านนะครับ โอ้ ม่วน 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 ม่วน
ขายของในบ้านเฮาเนี่ย
เมื่อก่อนเนี่ย เวียงเก่าเจียงแสนเฮาเป๋นใด ลูกตี้แม่เป๋นละอ่อนอะ
มันเป๋นป่าหมดเจ้า
กะ อ๋อ
แถวนี้เป๋นป่าเป๋นหยังหมด ลงไปตักน้ำของน่ะ
ครับ ครับ
5 โมงเจ๊าก็ไปตักน้ำมาไว้เต็ม ลงเต็มไหแล้วก็ไปสวน
อ๋อ อ๋อ กะ
ไปโรงเรียน
กะ แล้วแม่อยู่กั๋น 12 คนนี่อยู่กั๋นอย่างใดอะ
ก็ปี้สาวเปิ้นก็แต่งงานก็ลงไป ลงไปกั๋นเนาะ ลงไป ลงไปก็ น้องใหญ่มา น้องเปิ้นแต่งงานเปิ้นก็ลงไป ก็ข้างคนนี้ก่ะ อ๋อ ทำงานอยู่เจียงของ อ๋อ ออกงานมาก็มาอยู่ตวย
แม่ผมใค่ฮู้อะ สมัยก่อนอะ ลูกหลาย 12 คนเนาะ เปิ้นกิ๋นข้าวกั๋นอย่างใดอะ
มีเจ้า มีปลาทูสามตั๋วก็แบ่งกั๋นกิ๋น
กะ
นั่งกิ๋นกั๋นเป๋นวงนี่กะ
เจ้า
ปี้ปั๋นน้อง หื้อน้องกิ๋นเนาะ
เจ้า หื้อน้องกิ๋นก่อน อ๋อ แล้วก็หื้อ
บ่ายข้าวนั่นก็ใส่มันก็
บ่าย
คนล่านี่แน่นอนนะ มีก้าคนตวยใจ๋เนาะ <laughs> ครัวฮอมตวยเนาะ จะเยียะใดต่อไปครับในอนาคตนะครับ
ต่อไปก็หื้อน้องเนี่ยก่ะ
อ๋อ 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 ครับผม
น้องก็ต่อ หื้อลูกมันต่อไปแหมนั่นก่ะ
ครับผม อ๋อ <laughs> ขอบคุณครับแม่ครับ สวัสดีครับ